สวัสดีค่ะ มาพบกับบีอีกแล้วนะ บีก็ เพิ่งกลับมาจากทำงานนะทุกคน มากินข้าวกันก็หิว ตอนนี้ประมาณบ่ายสามโมงนะทุกคน อันนี้คือข้าวกลางวัน สามีเราก็กินไปสองสามชิ้น นะคะ แล้วเราก็จะมากินกันนะทุกคน มา มากินซูชิกับบี หิวข้าวอยู่แต่ก็ไม่ได้ วันนี้นะคะไป service มานะ วาซาบิทุกคน สองอย่างนี้นะทุกคน สิบสองยูโร กล่องละหกยูโรนะทุกคน มันก็จะมี อันนี้จะเป็นผลไม้นะคะ จะเป็นมะม่วงกับอะโวคาโดนะทุกคน แล้วก็อันนี้จะเป็นอะโวคาโดกับ แซลมอนนะทุกคน กล่องละหกยูโร แต่ว่าบีอ่ะ บีชอบกินมะม่วง กับอะโวคาโด เพราะว่า กินไปแล้วมันสดชื่นอ่ะทุกคน มันกินได้เรื่อยๆ มันจะไม่เลี่ยนไง แต่บีก็ไม่ได้กินเยอะหรอกทุกคน เอา จะได้กินไหมทีนี้ อืม อย่างนี้แล้วกัน
Ich sah, dass beim Sadie korrigieren.
Sie war ganz bei der Sache.
อืม
Aaron konnte sie kontrollieren und wir sahen einen Erfolg. Fühlst du es an? Eine andere Erregung.
อืม วาซาบิ
Und so rettet man wirklich einen Hund, so hilft man ihm. Nicht, wenn man ihm ein Zuhause gibt, sondern wenn man seine Bedürfnisse erfüllt. Bewegung, Disziplin und Zuneigung.
เขาก็จะใส่มะม่วงแล้วก็ อะโวคาโดนะทุกคน แล้วเขาก็จะราดซอสมะม่วงอีก มันก็เลยจะเป็นแบบเปรี้ยวๆหวานๆเหมือนยำอ่ะ มันก็เลยอร่อยดีทุกคน
Oh, ich kann einfach an ihm vorbeigehen. Alles ist gut.
มันทำให้กินได้เรื่อยๆนะ ปกติน่ะ ถ้าเป็นซูชิอ่ะ บี บีก็กินได้ไม่เยอะนะ บีก็จะกินประมาณ สี่ห้า ชิ้นทุกคน แล้วก็อิ่มแล้ว แต่อันเนี้ย มันมาทั้งหมดแปดชิ้นใช่ไหม บีก็กินได้เรื่อยๆ
Wenn meine Frau all das so macht, wie es ihm, nein, nicht ihr, Caesar gesagt hat, dann glaube ich, wird ab morgen alles besser.
เราสองคนพากันไปทำงานนะทุกคน วันนี้วันอาทิตย์ แต่ก็เป็น service เล็กๆนะทุกคน เสียงไม่ดัง แฟนบอกว่าปกติแล้วอะ วันอาทิตย์ใช่ไหม ก็จะเป็นวันหยุดนะคะ ร้านค้าเขาก็จะปิดเนาะทุกคน มันจะไม่มีอะไรขายเลยนะ ถ้าเราอยากจะซื้อของอะ เราก็ต้องซื้อเตรียมไว้ตั้งแต่วันเสาร์ แล้ววันเสาร์เขาก็จะปิดเร็วนะทุกคน แล้วทีนี้วันอาทิตย์ห้ามทำงาน ห้ามทำเสียงดัง เหมือนกับว่า เขาไว้ไว้พักผ่อนอะทุกคน แต่ว่าที่เราไป service อะมันเครื่องมันไม่เสียงดังไง แล้วก็ทำแป๊บเดียวเพราะว่ามันไม่ได้แบบสกปรกมากใช่ไหมวันนี้ ก็ไปกันสองคนนะทุกคน ก็ออกตอนประมาณสิบโมงเช้า เราก็กลับมาประมาณ บ่ายสองนะทุกคน เรา เรา เออ เราดูนาฬิกาอยู่ ประมาณบ่ายสองโมง ก็เลยหิวนะ เราก็เลยไปแวะร้าน จีนนะคะ ก็สั่งซูชิมา บีก็ชอบกินอันนี้นะ แล้วก็แฟนบีก็ชอบกินอันนี้ด้วยนะทุกคน แกบอกว่ามันอร่อยดี มันกินแล้วมันสดชื่นนะทุกคน มันก็เลยทำให้กินได้เรื่อยๆ มันจะไม่เลี่ยน
Sein Verhalten im Auto.
Er zeigt Zähne und bellt wie verrückt. Ich steige bei einer Verkehrskontrolle aus und Troll spielt verrückt. Der Cop sieht mich an, als wäre ich ein Hundequäler. Troll, das reicht jetzt. Und dann dieses Drama jeden Abend. Er regt sich auf, wenn wir ins Bett gehen. Wenn wir uns treffen, ist kein Machen, bellt er unruhig und spult sich auf. Er gräbt sich, springt herum und jault. Dann folgt er uns noch fanatischer als sonst. Wenn man ins Bad geht und die Tür schließt, macht er das Gleiche. Er spült.
เดี๋ยวจะเล่าเรื่องการไป service วันนี้นะทุกคน ก็คือว่า วันนี้เป็นวันอาทิตย์ใช่ไหม ปกติแล้วเขาก็จะไม่ให้ทำงานหรอก แต่ว่า มันเป็นงานเล็กๆ แล้วก็แฟนบอกว่าไปทำแป๊บเดียวมันก็ ก็ไม่ต้องแบบว่า อืม เพราะว่าเราอะนะ ในในสมุดเราอะทุกคนมันมีนัดเยอะไง ทีนี้วันอาทิตย์เนี้ย เราก็เลยแบบเออไปทำงาน service ซึ่งว่า service อันนี้ไม่ได้ตังค์นะทุกคน เพราะว่าเมื่อปีที่แล้วแฟนของเรานะ ได้ทำเออสระว่ายน้ำให้เขาใช่ไหม แล้วทีนี้ เราก็ต้องไป service เอ่อให้เขาฟรีหนึ่งครั้งนะ ก็ไปมาแล้วนะเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็ เอ่อ ก็คือเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปทำงานที่ได้ตังค์ <laughs> วันนี้ไม่ได้ตังค์นะทุกคน แต่ก็ไปก็โอเคเรียบร้อยแล้ว แฟนเราก็กินไปแล้ว สามสี่ชิ้น แล้วก็เอาไว้ให้ให้เรากิน แล้วก็มีต้มไก่ เราก็ต้มไก่ไว้ให้แฟน ต้มยำไก่
Ja, das ist doch Beate Zitrone sind mit einer öligen Masse gefüllt, die aussieht wie Butter. Aber ich kann nur warme, süße Butter für die Weihnachtskekse.
มากินด้วยกันค่ะ
Findest du das cool? Sie sagt nein.
อืม วาซาบินะทุกคนเข้าจมูกเลย
Das war sehr anstrengend. Ich schätze, das waren fünfundvierzig Jahre Zitrone. Meine Hände sind müde, aber ich glaube, es geht sehr
อืม จะเล่าเรื่องนี้เลยทุกคน บีไปตัดผมมานะทุกคนดู นี่เป็นการเป็นเอ่อการตัดผมครั้งแรกนะคะเอ่อหลังจากที่ว่าผมบีขึ้นหลังจากบีให้คีโมผมมันร่วงใช่ไหมทุกคน แล้วก็ตอนนี้นะผมบีก็ได้ขึ้นมาแล้วนะ แล้วแฟนบีก็พาบีนะคะ ไปตัดผมเนาะเพื่อที่ว่าแบบจะเตรียมให้มันเป็นรองทรง ส่วนบีก็บอกกับแฟนว่า บีอยากลองทรงผมทุกทรงผมเลยที่เป็นผมผมผมสั้นนะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวก็จะได้ไว้ยาวทีเดียวอะไรประมาณนี้นะ ก็คุยกันกับแฟนนะทุกคน ก็ มันก็ต้องใช้เวลาเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวก็รอให้มันยาว ก็เดี๋ยวบีก็จะทำทรงอื่นๆตามมานะทุกคน <laughs> ช่วงนี้นะคะที่ยุโรปนะก็เป็นหน้าร้อนนะทุกคน ก็มีงานทำก็ดีนะทุกคน เพราะว่ามันได้ออกกำลังกายเนาะ มันจะได้ไม่ขี้เกียจนะ แต่ก็อากาศมันก็ยังไม่ดีมากนะทุกคน เพราะว่าเอ่อเขามีพยากรณ์มาว่ามันจะเอ่ออากาศไม่ค่อยดีอีกหนึ่งอาทิตย์เนาะ ก็เดี๋ยวรอดูนะคะ ยังไงเดี๋ยวบีก็จะอัปเดตให้ทุกคนดูนะ วันนี้ก็เอาหน้าบานๆของบีนะมาให้ทุกคนดูนะคะ บีก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะ กดกระดิ่งให้บีด้วยนะคะ ฝากฝากติดตามช่องของบีด้วยนะ Bee Austria นะคะ รักต่างวัยนะสะใภ้ออสเตรียนะคะ การใช้ชีวิตในออสเตรียนะทุกคน บีนะ บีก็จะเอาภาพนะ ความสวยงามนะคะ ธรรมชาตินะที่บีได้ไปพบเห็นมาเนาะมาแบ่งปันให้ทุกคนได้เห็นนะคะ แล้วก็วิธีการทำงานของพวกเราที่อยู่ที่ยุโรปนะทุกคน แล้วก็การใช้ชีวิตประจำวันนี่แหละ แต่ว่ายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บีด้วยนะคะ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากนะทุกคนก็ อิ่มแล้ว <laughs> เดี๋ยวค่อยมากินใหม่ เพราะว่าเป็นคนกินไม่ค่อยได้เยอะนะทุกคนกินได้ไม่ค่อยเยอะนะปานนั้นก็อยากจะมากินโชว์นะทุกคน <laughs> โอเคค่ะ ก็เอาไว้เจอกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้นะบีก็ขอตัวไปก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้บีด้วยนะ สุขภาพนะคะ เป็นเรื่องสำคัญนะ ก็อย่าละเลยนะคะ ก็ดูแลสุขภาพนะคะ บีก็ขอให้พี่ๆทุกคนนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะ แล้วก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมช่องของบีนะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ บีก็ขอตัวไปก่อน ไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ